สนับสนุนโดย น้ำหอมใหม่ น้ำหอมมาดามฟิน แคร์ทุกชีวิต สี ที โอ เอ Organic Care ฮันนี่คิว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หกร้อย มิลลิกรัม น้ำผึ้งเลือกฮันนี่คิว อิชิตันกรีนทีเอ็กซ์ เครื่องดื่มน้ำชาเขียวผสมวิตามิน ดรจิวสูตรใหม่ ดูกระจ่างใสกว่าเดิม ขวดเดียวตอบโจทย์ปัญหาผิว หอม นุ่ม นาน สามสิบ วันทั้งครอบครัว ด้วยดีนี่ปรับผ้านุ่มเข้มข้น
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่
สด
ใหม่
ให้เยอะ
เจอกัน
ที่คุณใส่เสื้อแหวกร่องนะ แหวกร่องนะคุณนะ
แหวกไงวะ
อูเมื่อวานพี่หนุ่มไม่ได้มาพี่มดเขามีพรีเซนเตอร์ตัวใหม่
ฮะ
พรีเซนเตอร์ตัวใหม่
อีกแล้วพรีเซนเตอร์อีกแล้ว
เขาเพิ่งเปิดที่นี่เมื่อวานนี้พอดีพี่ไม่อยู่
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ยาสีฟัน
ยาสีฟันจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีแปรงต่างหากด้วยแยกกับแปรงกับสีฟัน
คุณแม่บอกไว้
ต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันหน่อย
เขาว่าซักผ้ากลางคืนจะเหม็นอับจะเหม็นอับ เขาเนี่ยใครอ่ะ ไม่ใช่ยาแน่ ก้าวข้ามความเชื่อเดิมๆย่าเลือก Fine Line Midnight Wash ที่มี เอฟ เอ็กซ์ Tech ช่วยขจัดคราบ ลึกถึงเส้นใยผ้าสลายกลิ่นอับชื้นพร้อม Fresh Booster ให้ชุดสะอาดหอมรักวันใหม่
เขาว่าทุกเช้าพี่ติ๊กใส่ใจตัวเองอย่างดี
และพี่ดื่มสก๊อตรังนกแท้โรโยโกน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติ
เริ่มวันดีๆ
เช้านี้ดื่มสก๊อตรังนกแท้แล้วหรือยัง
ร้อนนี้ต้องเอสเท่านั้น ให้เราได้เย็น สนุกซ่าได้สุดซีด สุดพีคกับความสดชื่นแค่มีเอสซ่าซีดลองเลย
น้ำหอมก็เหมือนเสื้อผ้าที่สวมใส่ อยู่ที่เลือกใช้ว่าแต่ละวันคุณอยากเป็นคนแบบไหน ลึกลับน่าค้นหา น่ารักยิ้มเก่ง ผ่อนคลายเข้าใจโลก มีเสน่ห์ช่างฝัน หวานซ่อนเปรี้ยว เพิ่มความสดชื่นให้กับชีวิต กลิ่นเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนคุณก็เปลี่ยน น้ำหอมใหม่น้ำหอมมาดามฟิน
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมายรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศไทยทวีพิชัยชโย
สนับสนุนโดยกาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดราคอดี้พลัส เจลอาบน้ำบีไนซ์สูตรเนเชอรัล ออกคิวซอฟผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรอบดวงตาอันดับหนึ่งจากอเมริกา ผิวดูกระจ่างใสด้วยเซรั่ม boost ผิวจากคิวเพรส ยาหม่องน้ำเสี่ยงเพียวอิ้วบรรเทาอาการวิงเวียนจุกเสียดแน่นท้องแมลงสัตว์กัดต่อย ยาแผนปัจจุบันโปรดอ่านฉลากก่อนใช้ยา มีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศ
แต่ก็คือเขาก็แตงโมรู้สึกจะเป็นเศรษฐกิจ
อ่ะ ยังยังยังใจเย็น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 เย็นใจเย็นค่อยๆเพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่ตัดเข้ามาเลย
ใช่ไหม อืม